แม็กยางขอบ ยี่สิบ Toyo Open Country เอ ที เป็นยาง all terrain ครับ คันนี้ช่วงล่างเนาะเป็นชุดโหลดของ Profender ตัวนี้มาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงแล้วก็ปีกนกด้วย Brembo Panamera Custom เบรกไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าเบมไอตัว electronic brake booster เนาะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง ไรเดนสองแปดเก้า ครับ ก่อนรับชมคลิปเนาะไม่พลาดชมคลิปรถหล่อๆแบบนี้ ฝากติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ช่องไรเดนสองแปดเก้า เบอร์โทรด้านล่างนี่เลยครับ สนใจรถ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ครับผม สำหรับวันนี้เนาะผมจะพามาชม Everest Platinum คันนี้ถือว่าเป็น พี พี วี รุ่นที่ หรูรุ่นที่แบบว่า เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นรุ่นที่ตอนนี้ สูงที่สุดละใน Everest ของเราทุกรุ่นเนาะ คันนี้เป็น Everest Platinum วี หก คันนี้เป็นเครื่อง วี หก เนาะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะว่า Everest Platinum คันนี้ราคาค่าตัวไม่รวมชุดแต่ง สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ได้อะไรบ้าง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ด้านหน้าเลย เริ่มที่ฝากระโปรงเลย คันนี้ signature ที่ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเลย อะคริลิกตัวฝากระโปรงมาจากโรงงานเลย Platinum ติดให้มันดูหรูหราแบบนี้กันเลยสำหรับรุ่นนี้ มาพร้อมกับกระจังหน้า สีโครเมียม แบบนี้ ซึ่งสีโครเมียมของตัวแพลตินัมเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวไทเทเนียมเนาะ สีจะไม่ได้เลื่อมขนาดนั้น แต่มีความ High Performance มีความเงา ดูหรูมากกว่า แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Matrix แอล อี ดี เหมือนเดิมเนาะในรุ่น Everest สำหรับในรุ่น สี่คูณสี่ ทุกรุ่นได้ไฟ Matrix แอล อี ดี หมดแล้วเนาะ ไฟ Matrix แอล อี ดี ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปมันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเวลารถขับเลนสวนมา ไฟจะทำการ drop ให้อัตโนมัติเลย ซึ่งไม่ทำลายทัศนวิสัยหรือบดบังทัศนวิสัยของรถขับขี่ที่สวนมาเลนตรงข้ามเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่อัจฉริยะมากๆ ที่ Ford ให้มาในรุ่น Everest ในรุ่น Ford ทุกรุ่นนะครับ คันนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุด จะมีด้านข้าง สองฝั่งแล้วก็ด้านหน้า สี่ จุดเนาะ มีกล่องเรดาร์ตัวนี้ คางด้านล่างก็มาด้วยสีเงินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้าน เอ่อ body ด้านตัวเครื่องเนาะว่า เครื่องของเราอ่ะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู สำหรับ Everest Platinum วี หก ลูกเล่นมีอะไรบ้าง เครื่องยนต์เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน คันนี้ก็จะเลอะๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างเลย นี่ครับประมาณนี้ เครื่องยนต์ก็จะเต็มประมาณนี้เลย ข้อเสีย ที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่าน หรือพี่ๆหลาย ๆ ท่านเคยเห็นมาเนาะก็คือเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของตัว Everest วี หก มันจะต้องเปิดตัวนี้อ่าเราจะเปิดตัวเนี้ย แล้วช่องเติม อ่าน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ด้านใน ซึ่งสำหรับคนถ้าคนส่วนสูงคนที่ตัวตัวเตี้ยเนาะหรือแบบว่าบางทีช่างที่ตัวเตี้ยก็จะต้องใช้เก้าอี้อ่ะเพื่อยืน บางทีลูกค้าก็จะเป็นห่วงเรื่อง จะโดนเป็นรอยตรงด้วยตัวด้านตัวรถไหมด้านหน้าไหมเนาะ ก็จะ ลูกค้าก็จะตินิดนึง ซึ่งผมบอกก็เลยว่าก็แปลกดีเหมือนกันครับสำหรับรุ่นนี้ ที่จะไม่เหมือนกับรุ่นตัวรุ่นอื่น แต่ผมว่าก็ไม่ได้มีผลเนาะเพราะว่า ร้านทุกร้านหรือไม่ว่าจะที่ศูนย์เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ทำให้อำนวยความสะดวกในเรื่องการถ่ายน้ำมันเครื่องกันอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องของตัว วี หก ดีเซลเนาะก็จะเป็น มาพร้อมกับโบเทอร์โบคู่ สอง ลูก จะมีลูกใหญ่ หนึ่ง ลูกกับลูกเล็ก หนึ่ง ลูกแบบนี้สำหรับตัว Everest วี หก ประมาณนี้เนาะเราดูคร่าวๆพอ หน้าตาเป็นแบบนี้สำหรับเครื่อง ก็จะเป็นเครื่องเดียวกับ Wildtrak วี หก นะครับสำหรับ Everest วี หก ด้านข้างก็จะมาประมาณนี้เลยด้านข้าง ตัวนี้จะเปลี่ยนทำการเปลี่ยนแม็กยางครับสำหรับ ในตัว Everest Platinum เนี่ยปกติอะรถเดิมๆ standard จะได้มาเป็นในขอบ ยี่สิบเอ็ด เนาะ แต่ตัวเนี้ยลูกค้าทำการปรับเปลี่ยนช่วงล่าง ปรับเปลี่ยนแม็กยางคันนี้มาพร้อมกับ แม็กยางขอบ ยี่สิบ แม็ก Lenso Venom มาพร้อมกับยาง Toyo Open Country เอ ที เป็นยาง all terrain ครับคันนี้คือสามารถขี่ได้ทางทางเรียบและทางลุย ซึ่งบอกว่ายางตัวเนี้ย มันมีความพิเศษกว่า โตโยรุ่นอื่นๆคือตัวเนี้ยมันจะมีดอกมันจะมีลายอ่ะมาที่แก้มข้างด้วย อ่ะมันก็จะอารมณ์คล้ายๆกับ บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู ที่เราเห็นในตัว Raptor เนาะ แล้วก็สามารถขี่ได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระ คือใช้ได้ครบหมดเลย ตัวนี้ก็มีทำการเปลี่ยน ช่วงล่างเนาะเป็นชุดโหลด ของ Profender ตัวนี้มาพร้อมกับลูกหมากกันโคลงแล้วก็ปีกนกด้วย ปรับองศาสำหรับรถโหลดแบบนี้ ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนเบรกเนาะระบบเบรกเปลี่ยนเป็นเบรก Brembo Panamera Custom เบรก Brembo Custom เนี่ยคือเบรกมือสองนะครับสำหรับผมบอกได้เลยสำหรับพี่ๆท่านใดที่สงสัย custom คืออะไร คือเบรกมือสองเบรกมือสองเนี่ยก็คือเป็นเบรกแท้ของเราจะเป็นเบรกแท้เนาะคือส่งมาจากต่างประเทศใช่ไหมแล้วร้านก็จะทำการ เอามาเปลี่ยนลวกลูกสูบพวกระบบต่างๆ ภายในตัวเบรกใหม่หมดเลย ซึ่งจะมีแค่ตัวเนี้ยตัว hub ของของเบรกเนี่ย จริงๆที่เป็นของของเดิมตอนนั้นเราก็ทำการทำสีซึ่งพี่ๆสามารถเลือกได้เนาะว่าอยากได้ hub ตัวปั๊มเบรกเนี้ยเป็นสีไหน เลือกได้เลยทำได้ทุกสีแล้วก็ในเรื่องของขนาดจานนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็น Panamera ยี่สิบ แซด อ่ะ ยี่สิบ แซด เนี่ยมันของร้านเราอ่ะทางของเราอ่ะก็จะมาพร้อมกับจานขนาด สี่ร้อยสิบมิลลิเมตร สี่ร้อยสิบมิลลิเมตรแบบเนี้ย ซึ่งในตัวจานเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาจานเป็นจานลายเซาะร่องแบบนี้หรือตัวเจาะรูหรือจะมีแบบหนึ่งก็จะได้ทั้งเจาะรูแล้วก็เซาะร่องพร้อมกันในตัวในในจานจานหนึ่งซึ่งจานของเราเนี่ยจะเป็นจานของ Brembo เป็นจานแท้เนาะเป็นจาน high carbon แล้วก็ตัว hub ด้านในนะครับ สามารถทำการปรับเปลี่ยนสีได้ อย่างที่พี่ๆเห็นเนาะที่ผมชี้ให้ดู ตัวเนี้ยคันนี้เลือกเป็นสีดำ hub ดำซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ hub สีทอง hub สีเขียว หรือว่าสีไหนก็ตามที่พี่ๆดูแล้วว่ามันเหมาะกับปั๊มเบรกที่พี่ๆเลือก เพื่อเสริมความหรูหราของปั๊มเบรกคือมันได้ทั้งหน้าตาเนาะหน้าตาของตัวรถที่มีความหล่อขึ้น แล้วก็ได้เรื่องความปลอดภัยเรื่องระยะเบรกที่สั้นลง ซึ่งสำหรับผมมองว่าไม่แพงครับสำหรับความคุ้มค่าความปลอดภัยที่เราซื้อมาเนาะ ซึ่งการที่เราซื้อเบรก custom เนี่ย โดยรวมแล้วอ่ะมันประหยัดกว่าเราซื้อไปเบิก Brembo ชุดใหม่ทั้งชุดเลย ประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูด้านต่อไปเนาะว่ามันมีอะไรบ้างในตัว Everest วี หก คันนี้ Everest วี หก ก็จะมีโลโก้ตรงแก้มข้างเนาะว่า วี หก แบบนี้ ซึ่งระบุตัวตนชัดเจนว่าคือ Everest Platinum วี หก แบบนี้ ด้านข้างก็จะมีโลโก้ Platinum เหมือนกับฝากระโปรงเลย อยู่ที่ประตูด้านข้าง คันนี้ทำการโหลดลง สอง นิ้วเนาะ ก็จะสูงประมาณนี้เนาะสำหรับผมเองสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรซึ่งตัวรถก็จะสูงประมาณพอๆกับตัวผมเลย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในครับ ความพิเศษของ Everest Platinum Everest Platinum เนี่ย ด้านในก็จะดีไซน์ตัดด้วยสีดำแบบนี้ เย็บเย็บด้วยด้ายสีครีมแบบนี้ หน้าจอกลาง สิบสอง นิ้ว พวงมาลัยมีการปรับ ลูกเล่น Adaptive Cruise Control Stop and Go ได้ มาพร้อมกับเกียร์ e-shifter สิบ speed แบบนี้ ตัวมีความพิเศษของในตัว Everest Platinum เนาะมากที่ที่แบบพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆใน Everest ก็คือมีการปรับ Memory ของตัวเบาะได้ ซึ่งทำให้ตัวเบาะเนี่ยเราสามารถเราเซตไว้ว่าคนแต่ละคนนั่งแบบไหนประมาณนี้เนาะสำหรับความพรีเมียมความไฮเทคของตัว วี หก ของเรา อันนี้เดี๋ยวผมมาดูด้านหลังต่อเนาะในตัวด้านหลังเนี่ยก็คือทำการปรับเปลี่ยนปั๊มเบรกเนาะเหมือนกับด้านหน้าเลย ซึ่งตัวเนี้ยจะมีเพิ่มมาคือเบรกไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าเบมไอตัว Electronic Brake Booster เนาะในตัว Brembo ตัวนี้ ซึ่งจะเป็นเบรกของตัว Tesla ที่เรานำมาใส่ในตัวเบรกมือไฟฟ้า พอรุ่นใหม่ๆทุกๆรุ่นนะครับพี่มัน มีเบรกมือไฟฟ้ามาควบคู่ด้วยอยู่แล้วเนาะ ถามว่า อ่าตัวเนี้ยจานด้านหลังด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเท่ากันไหมไม่เท่ากันครับ ด้านหลังอาจจะมีขนาดขนาดที่เล็กกว่า ด้านหน้าเป็น สี่ร้อยสิบ อย่างที่ผมพูดไป ด้านหลังจะเป็น สี่ร้อยมิลลิเมตร ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ ซึ่งเมื่อกี้ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือตัวน็อตเนาะน็อตที่เรายึดยึด hub อะครับ มันสามารถเลือกได้นะครับ มันมี สอง แบบ มันจะเป็นเป็นน็อตแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นน็อตสปริงอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็นมันจะมี สอง แบบ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังครับ ด้านหลังก็ ในตัว Everest ทุกตัวเนาะก็จะเป็นตั้งแต่ Everest Sport ขึ้นมาก็จะเป็นไฟท้าย signature ของตัว Ford เราแล้ว ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังคาดด้วยคำว่า Platinum คันนี้ก็ ฝาท้ายปิดเปิด มีเหมือนเดิมเนาะ สำหรับ Everest ด้านหลังก็จะของโลกๆนิดนึงครับ อันนี้คือของแต่งที่ของเดิมที่เราถอดคืน เราก็ให้ลูกค้ากลับไปบ้านให้หมดเลยสำหรับในตัวของเดิมติดลงจากโรงงาน เผื่อพี่ๆเบื่อเบื่อทรงแต่งก็เอาไปทำเหมือนเดิมได้เนาะ Everest Platinum สำหรับสีดำสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันหล่อลงตัวมากๆครับสำหรับการแนวทางการแต่งรถประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาแวะ แป๊บหนึ่งเนาะที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไม่เห็นภาพ อันนี้คือที่ผมบอกนี่คือ memory ของตัวเบาะ อ่ะที่เราเซตได้ สมมุติเราตั้งไว้ ผมเซตไว้คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเราจะเซตไว้เราเราขึ้นมาแล้วกดเลขหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลับไปตามท่าที่ผมเซตสมมติผมเซตคนที่หนึ่งอ่ะมันก็จะไม่ต้องมานั่งปรับตลอดเวลาอย่างที่เรา ปรับกันมันเป็นลูกเล่นที่เพิ่มมาในตัวนี้ สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจ Everest ทุกรุ่นเนาะหรือว่าจะเป็น Terrain Sport Sport Package หรือ Titanium ทั้ง สอง ตัวขับ สอง และขับ สี่ Everest Wildtrak เนาะแล้วก็มาจนพี่ใหญ่ของเรา Everest Platinum วี หก คันนี้ สำหรับใครที่มีแนวทางอยากซื้อรถ อยากแต่งรถ ไม่ว่าจะเป็นทรงสุลต่านหรือออฟโรดเนาะซึ่งผมสามารถ ทำให้พี่ได้ทุกทรงเลย ซึ่ง ต้องบอกว่าในการที่แต่งทุกๆอย่างเนี่ยมีการรองรับมีการ ครอบคลุมในเรื่องของประกันของตัวโช้คเนาะในตัวเบรกเนาะให้ครอบคลุมอยู่แล้ว ส่วนชุดแต่งหรือ จะเป็นแม็กยางเนี่ยก็จะแจ้งประกันให้พี่ๆอยู่แล้วในส่วนของประกันนั้นๆ ที่เราแถมให้ลูกค้าในตัวของตัวรถครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยครับสำหรับความปลอดภัยหรือเรื่อง ข้าวของทรัพย์สินเรื่องความเสียหายเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจเนาะด้านล่างเลย ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ที่ผมขึ้นด้านล่างนี้ เบอร์นี้ไรเดนสองแปดเก้าครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบแปด ชั่วโมงครับผม สวัสดีครับ